ก็ไม่ได้ดูดเป็นเดือนก็เลกไปก็จบแล้วบุหรี่อ่ะไม่ได้แล้วแต่ไม่ดูดไม่ดูดเป็นเดือนอย่าไปเลิกเลยดนเอาเลิกนีกินเบียร์แล้วดูดก็หันไม่กินเหล้าหนิกินเหล้าก็ดูดกินเบียก็ดูดผมอยู่บริษัทผมก็ไม่ดดอยู่อกเป็นอย่างดูดเป็นเรียมังก็ได้ไม่มีเบียร์เลยซื้อบุหรี่ก่อนแลวไม่มีเลย ใครมีเผื่อตงแล้วโอ้เพื่อนแม่งใจร้ายพอมีก็ไม่แบ่งก็ดูถึงวัยย<ม>ื้อแล้วหรือว่ประโยชน์เนาะเห็นไหมดูแล้วต้องมาโอเคมีแล้วไม่แบ่งเดูที่ยันไม่มีผลหรอกอ้าวแล้วดูอะไรดูอะไรเยอะแยะดูแล้วหดดูแล้งทนนี่ไม่หดได้ไงไอ้โอ้ยดูนี่จะบุดูคนเดียวเนาะ เออแล้วได้อะไรขึ้นมาน้อยโดดได้อะไรขึ้นมาเฮ็ดหยั่งโงดดกันซศาบะมี่หรอเฮ็ดเ,เวียกนั่นโดดละนั่นอุ้ยเอ้าเอามาโดดบ้างใ <c oughs> ห้ในร้านโดดบ้างอยู่ <c oughs> นอนนั่นสี่คืนผมนอนคืนคนสุดท้ายทุกวันอืนอนคนสุดท้ายนี่อ้วกแล้วไม่ยอมนอน